ร้านกาแฟ Afternoon ที่ร้อยเอ็ดนะครับ มีฟู้ดแพนด้ามา ขวด สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับ อันนี้ผมอยู่ที่ร้าน Afternoon อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นร้านกาแฟครับที่บรรยากาศดีมากข้างๆนั้นมี สนามฟุตบอลหญ้าเทียมด้วยนะครับ ข้างในเป็นร้านกาแฟที่ ตกแต่งอย่างเท่เลยนะครับคุณเกรียงไกรเช็คกี้เดินไปไหนไม่รู้ เดินไปไหนเช็ค มานี่ดิ ภายในร้านนะครับมีเสียงนกร้องมีต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยก็สวยงามมากนะครับ ให้ดูมุมกว้างๆนะครับ มีเสียงนกร้องแล้วก็ในสวนนะครับทำเสียงน้ำไหลเบาๆ บรรยากาศโดยรอบร้านนะครับ
แต่ง ร้านน่ารักนะสวนน่ารักดี
นี่ครับคือสวนนะครับแต่งแบบน่ารัก
อืม
แล้วก็มีเสียงนกร้องนะครับ
ซื้อนี่มาลงที่บ้าน
เพื่อนๆคิดดูนะเช้าๆตื่นมาแล้วก็มานั่งตรงนี้ฟังเสียงนกร้องอ่านหนังสือ นะครับแล้วก็จิบกาแฟร้อนๆสักถ้วยนะครับ สักแก้วนะกาแฟสักแก้วกาแฟที่ไหนเรียกถ้วยนะฮะ กาแฟสักแก้วนี่ก็จะ โรแมนติกมากนะครับ หรือว่าจะมากับแฟนนะครับ มาคุยงานก็ได้นะครับมุมนี้ เนี่ยคุณเช็คเขาก็เดินดูบรรยากาศอยู่ต้นไม้ นะครับ เคาะดูว่าเป็นต้นจริงหรือไม่นะครับ เป็นต้นไม้จริงๆนะ เนี่ยด้านหลังร้านนะครับเป็นเหมือนป่าๆเลยนะครับ แต่ไปไม่ได้เขาตกแต่งเก็บรายละเอียดมาจนถึงด้านหลังร้านเลยนะครับรายละเอียดตรงนี้ คลิปนี้ก็ถ่ายไปฝากน้องบอมซากุระด้วยนะครับเห็นบ่นถึงพี่เช็คกี้ก็ ถ่ายมาฝากแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นป่านะครับเป็นสวนป่า นะครับมีชิงช้าให้นั่งด้วย มีดอกไม้อีกต่างหากนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ คุณเช็คกี้เขาก็เดินดูบ้านอยู่นะครับ ดูเหมือนดูบ้านตัวเองนะฮะดูเหมือนว่ากำลัง
ความฝันที่เป็นจริงครับความฝันที่เป็นจริง
เหมือนที่เป็นจริงนะครับดูเหมือนกำลังเดินสำรวจบ้านตัวเองนะฮะ
ความฝันที่เป็นจริงแล้ว ยังไม่ให้จานเล็กเลยนะ
เป็นไงฮะ แซ่บปะ ข้างบนคือไอศครีมนะฮะ ไอศครีม ละลายแล้วเพราะว่าเรามัวแต่เดินดูบรรยากาศนานไปหน่อย นะฮะไอศครีมมีกล้วยนะครับตรงนี้ค่อนข้างจะเริ่มจะพังแล้ว ซัดเข้าไปอีกนะครับ อาหารโปรดของเขานะของหวาน เข้าไป ตามด้วยชาเขียวนะ โอเค จบ ถ้าใครมาร้อยเอ็ดก็แนะนำนะครับร้านนี้อยู่ติดกับถนนแจ้งสนิทนะครับทางไป อำเภอเสลภูมินะครับ เลยโรงพยาบาลกรุงเทพมาแล้วอยู่ซ้ายมือนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ